ในแมปของเจมิน
เมื่อไหร่จะเป็นคริสต์มาส
สมุดของ
เกน
เจนดู
แกฉันไม่ได้บวก
อ๋อ
แก ใช่โปรไหมอ่ะทำไมเยอะจัง
รู้อะไรไม่เท่ารู้จักตัวเอง วันหนึ่งได้งานใหม่มีคนซื้อกระทงตั้งหนึ่งร้อยใบหาผู้แลมาลอยกระทงมีความสุขมาก หลังจากลอยกระทงขายกระทงไม่ค่อยดีฉันรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีค่าเลย แต่มีคนซื้อชานมไข่มุกร้านคุณแบรี่ ไม่มีลูกค้ามาร้านเราสักคน เพราะนายแท้ๆเลยที่แย่งลูกค้าฉันไป แอบโดดงานหนีเที่ยวไปหนีเที่ยวตลาดดีกว่ามูฮ่าฮ่า ปีศาจเงาดำ อะไรไม่รู้ มีอยู่จริงหรือมะไม่นะ อย่าทำฉันเลย
แล้วกด